คือทางกลับของเราค่ะ เราจะไม่กลับทางนู้นนี่คือทางเดินมา
ไปได้ปะวะว่าเราจะไปได้หรือเปล่า
ทางกลับของเราเป็นสะพานไม้ผุ
มันไปได้ปะวะไม้มันผุมากเลยดิ
หญิงมึงก็ไม่ลองก็จะไปรู้ไหมล่ะก็เดินไปสิไม่ผูไม่ผูไม่ผู แค่เดินแล้วยั่วไปเฉย ไม่ผูหรอกแค่ต้นไม้ล้มมาทับกลางทางแล้วก็ ต้นไม้หักมาตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบิว มันหักหมดเลยนะ มันหักเหมือนฟ้ามันผ่าไปตามทางนะมันไปไม่ได้แล้วน่ะ
เออ ไม่นะ
เราจะกลับทาง
นั่นไงนิดนึงน่ะไป
คลิปนี้หญิงจะนำนะคะ
นี่นี่ น
เออไปได้หญิงีบอกไปได้
่ โอ้โห นี่นะคะถนนดีมีไม่ขี่
จริงๆเราขึ้นไปเดินคน
ถนนก็ได้ไม่เอาไหนมาแล้วก็ต้องเอาให้สุด แล้วหยุดที่เออคุณลอยควร
มึงแยกอะไรกัน โอ้ไม่ใช่ ทำออกกับมัน
อุ้ยพ่อมึง อุ้ยสะดุดสะดุดลากอ่ะ
ไม่ใช่สะดุดรักนะ
สะดุดลาก มาเชียงใหม่ไม่พบรักนะคะพบลาก
สุสาครอ่ะสุนทรภู่เคยได้ยินไหม
เหมือนเรามาเข้าค่ายลูกเสือเลยอ่ะ
อืม
ก็มันเป็นเส้น
แต่เราเดินเราเดินตามหลังแม่หมีนะ
ไม่ใช่แม่เสือแล้ว
เราเป็นเมาคีเมาคีลูกหมีป่า ได้ยินเสียงรถแล้วมันรู้สึกเจ็บใจแปลกๆมันเจ็บใจแปลก
นี่ตรงนี้เห็นรถชัดเจนมาก
ตอนเราเดินมาตรงนี้
ๆนี่ค่ะรถ
หรือว่าตอนนี้เราออกไปถนนวะ
เออตามมาเถอะนะ
โอ้โหตามมาเถอะนะ อ่ะ
มึงพูดเหมือนมึงเกิดที่นี่ นี่อีถ้าหลงป่านี่คือ เอ้า เฮ้ยสะพานนี้ไปไหนอะ เรามีศาลาตรงนู้นด้วยนะ เอาไง
มันจะห้าโมงแล้ว
อ๋อไปไปลัดลัดลัด
อ๋อนี่ไงน้ำตกห้วยแก้วสี่ร้อยเมตร
อะไรงู
นี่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 
โชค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 ไปสีสัตว์
ไปเร็ว
มันเดินมองทำไมล่ะ
ว้า งูมันขึ้นหินแล้วมันก็ตกลงมา
ไปถึงหาใช่ไหม
ถูกอยู่ ว้าหญิงเว้ย
เล่นป่าเดินเขาอย่าทำเสียงดังที่นี่ดังกว่าเสียงน้ำอีก โอ้ โอ้ เจอทางออกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาโผล่ไหนนะมีรถแท็กซี่ด้วยว่ะ
ให้นอน ให้นอน มันมอง
โอ้โห ถนนเป็นเส้นเลย เป็นเส้น เป็นเส้นเลยแล้วกูเดินมาทำไมเนี่ยลัดป่า
ทำไมจะเรียกว่าผาเงิบ
เฮ้ยน้ำตกวังบัวบานเหรอ
ไหนอีก
นี่ที่เราเดินมาอยู่นี่ โอ
ก็คือตรง้นี้น้ำตกวังบัวบาน
ยรถมอไซค์ เบาดูอ่านบิว
สาวเอื้องเหนือสิ้นชีวีกระโดดหน้าผาบูชาฮักแต้หนุ่มบางกอกปะตะ
หนุ่มบางกอก อู้
ปะล่ำปะเหลือความฮัก
อืม
ทำไมคนตายได้
อืมเขาสามมุกก็จะแม่สามมุกก็กระโดดลงผา
เออ
เพราะว่าบูชารักแท้อีก
เออความรักนี่เนาะไม่ต้องมีมันหรอกผัว
โอ้ยคุณผู้ชม เดินกันเป็นชั่วโมงนะ โอ้ยเดินได้ก็เดินนะเดินได้ก็เดินทิ้งไปนะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็มานะ
อุ้ย
ตอนนี้มันพามาผาเงิบนะเงิบจริงๆเงิบมาก
เง เงิบมากถนนอยู่นี่เดินลัด
นี่ เราไว้เดินไปตรงเนี้ย
ไอเราก็แบบโอ้ยภูมิใจเดินป่ามาตั้งนานเปล่า ถนนอยู่นี่แล้วทำไมลุงแกไม่บอกให้เราให้มันครบว่ามันมีถนน <laughs> คือบอกให้เราเดินต่อไปอู้
แกบอกแค่ว่าจะมองเห็นถนน
ไอหยังเกาะ นี่น้ำตกห้วยแก้วใส่น้ำเป็นความทรงจำ
ได้สองที่
เฮ้ยเราเดินไปหกร้อยเมตรหรอสี่สิบนาที
พื้นที่ธรรมชาติสันโดษ อ๋อเมื่อกี้เราเสียงดังใหญ่เลยอ่ะมึง
จริงเหรอ
เสียงดังมาก
เราอยู่สันโดษแต่เราเสียงดังมาก
ไหนอ่ะอู้ เห็นหมดเลย
เห็นหมดเลยเชียงใหม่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 
น่ะเขาเดินมาเหมือนเราเลยมึงบอกเขาสิเดี๋ยวเดี๋ยวระวังเงือบนะว่า
พี่คะพี่คะระวังเงิบนะคะคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้ก็ระวังเงิบด้วยนะคะ
อุ้ย ตรงนี้สวยอ่ะ
หนึ่งสอง
ใครเห็นแบบเมืองเยอะ
เมืองด้วยนะ เอาไม้เซลฟี่ไหม
หนึ่ง
เอามาสเปน
สเปซสเปซไม่สเปซ
อยากได้มาสเปน อยากได้มาสเปนอ่ะเธอ
น่ารักจังเลยหญิงเดี๋ยวไปโฆษณาดีกว่าครีมพอก้าทาส้นเท้าแตก นั่งเหมือนหนูแหม่มเลยเหี้ย
เนาะหน้าหน้าเหมือนส้นเท้าเลยอ่ะ
ไม่ใช่นั่งเหมือนหนูแหม่ม ไม่นี่ว่าเพื่อนน่ะ นั้นเดี๋ยวเราเก็บให้คุณผู้ชมก่อนมันก็จะเป็นเยี่ยงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมภาพมองไปก็จะเป็นน้ำตก เป็นสายทานแห่งความโง่เขลาของเรานะคะที่เดินลัดกันไปนู่นนะคะ
นี่จะบอกว่าเราเดินมาตั้งแต่ตรงนู้น
เดินไปนู่น ไหนตรงไหน
โน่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 
อืมเนาะ อุ้ยผู้ชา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 ย อุ้ยอย่าเล่นน้ำแรงค่ะหนูเสียว
พูดดังยิ่ง
อ้าวอ้าวไม่ใช่คนไทยนี่หว่าไม่เอาละอุ้ยอย่าเล่นแรงดิอุ้ยมึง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 
เขาถอดเสื้อ
กูต้องลงไปละกูต้องลงไปละ
กูอะไรขนาดนั้นมาดูงาน
แล้วพากูเดินล่องน้ำเหี้ย
มันเหมือนร่องน้ำเลยอะ ไอ้กายอย่าระวังนะเว้ยเดี๋ยวนี้เอามาพึ่งเอามาพาดนะ
อย่าขำดังค่ะมันใหญ่ อ้าวคนไทยนี่เขาด่าไอ้เหี้ยฝรั่งคงไม่ด่าไอ้เหี้ยออกมาเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาพูดแต่อะไรไม่รู้เขาก็พูดไอ้เหี้ยออกมา เขาเป็นคนยังไงวะ แล้วเขาเป็นคนยังไง บิวทำไมมันลงช้า
ถ้ามึงกิ้งมากูก็กิ้งตาม
มึงมึงนึกภาพแบบกรุกจม
มึงลูกหมูสามตัวออกไปเลย
ไปหาเขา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 แล้วแบบไปเล่นน้ำเบาๆ
มึงไป ไปถ่ายน้ำตรงนั้น
ได้ไปเล่นน้ำเบาๆก่อน
กูดูทางลงก่อนทางตรงไหน
อ่ะ
ทางลงนี่
นี่ค่ะมาจากสำนักงานวิเคราะห์ผังเมืองนะคะ
ไป
ลงไปเร็วๆ
มึงถามเขาถามเขาก็ได้
มึงอยากลงแล้วกูอยากลงแล้วกูอยากลงแล้ว
มึงมีแต่ผู้ชายด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูนำเอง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  เดี๋ยวกูนำเอง โอ๊ยอีค่ะเจ็บเท้าอ่ะ จะต้องเดินลงไปนี่ใช่ไหม
มึง กูอยากไปสัมผัสน้ำตรงนั้นน่ะ
อ่าได้ได้ไปถามพี่เขาว่ามันไปทางไหน
ไปดิไป เดินลงได้ไหมคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ระวังระวังระวัง
เมืองหญิง ลงยังไง สไลเดอร์ลงไปเหรอ
ไปได้สไลเดอร์ มึง
ว้าย โอ้ยมึง ระวังระวังไม่เห็นผู้ชายแล้วก็เงี้ยแหละมามาเขาเรียกว่านะการทรงตัวมันก็อ่อนขามันก็อ่อน
มึงมันไปทางนี้ปะ
มึงไปไหนอีกอะหญิง
เอ้าพวกกูเห็นเขาลัดไปทางนั้นน่ะ ไปตามกูไป
ไปตามกูด้วย
เอาใหม่กูขอคำพูดเมื่อกี้ใหม่ไปตามกูมา
Only you can do make.
มึงโอ้ยโอ้ยวิววิว วิว หญิง มึงพากูมาลำบากแท้ๆมึงมึงมึงถ้ามึงไม่รับไม้จากกูอ่ะกูไม่สามารถแน่แน่
ดูอีกายด้วยอีกาย
มึงมึงมึงอุ้ย บิวมันยากดู
แหมดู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 ท่าดูท่าครับ
Only you.
ไปแล้วนะตัวเองนะไปแล้วนะ แล้วเสียใจยังไม่ได้ดังกับเขาว่ะโอ้ยพี่คะนิสัยดีมากเลย
ไม่ใช่
กูปิดน้ำแม่งเลยสารน้ำตกหยุด <laughs> อ้าวไม่ใช่น้ำตกธรรมชาติเหรอป่านผมสูบน้ำขึ้นไปครับ โอ้โอ้โอ้ไม่ตีกู ดีหญิงมึงพากูไปไหนนั่น ดูเพื่อนค่ะดูเพื่อนพาหนูไปค่ะ
มึงไปทางนี้อีหลอก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกล้องกู มึงแต่เขานิสัยดีจริงๆนะ
รู้ได้ไง แน่ใจว่านิสัยอะรู้เร็วขนาดนี้
แต่ตรงนี้เราเจอทางตันค่ะ
ไปทางนู้นหญิงไม่นำเลยเดี๋ยวเป็นความผิดอีกายนะ หญิงมึงต้องทิ้งเพื่อนไว้กลางทางนี้เหรอ
โอ๊ะโอ๊ะเออ เออเออตอนนี้เราก็เขาเรียกว่าผจญภัยพร้อมกัน ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะนี่เฮ้ยไปไหนเนี่ยตรงนั้น
นี่กูว่าขึ้นนี่
ที่ไหน
หูตรงนี้ต้องลึกมากๆแน่ๆอ่ะ
จริง
สายดูดิ ขึ้นนะใช่
อู้
มึงกูว่าขึ้นนี่จะเป็นอันนี้นะจะเป็นถนนนะ
ถนนนะ
กูว่าข้ามไปเนี่ยข้ามไง
ขึ้นไงอ่ะ
เฮ้ยขึ้นได้ขึ้นได้มันมีทางอยู่
ไม่ไงไม่เห็น
ขึ้นได้หญิง
แต่มึงจะข้าม
เลยคะ
กูข้ามได้กูเชื่อกูเคย
ข้ามสันเขื่อนนะ
น้ำ มึงเคย
มันเป็นทางจีโอ้ยเนาะกล้องกู
มึงเคยมาตอนไหนวะกัน ทำไมมึงไม่ให้พวกกูโง่ถ้ามึงเคยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูคำนวณก่อน
คำนวณแล้วเอาแล้ว
ต้องปีนจากนี่ขึ้นนี่ขึ้นนั่น
มึงมึงเชื่อกูขึ้นไปดูให้ก่อนถ้าไม่ใช่ก็ลงมาได้มึงเชื่อกูนะคะ
มึงเชื่อกูทำนั้นไหม
กูเชื่อมึงมาหลายครั้งแล้วหญิง
ไปไปมึงงานเอาไป
มึงมีคนหนึ่งนิสัยดีแบบ
อืม
จนกูอยากเข้าหา
เจอกันกิ๊กแป๊บเดียว ไม่แน่ใจนะว่าที่ไหน
แป๊บนึง
โอ้ตาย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 
แทนที่มันจะเหยียบตรงนี้ก้าวตรงนี้มันเหยียบ
เมาคีลูกหมีป่า ดูข้างหลังเรานี่เราปีนขึ้นมา
กูว่าทางที่กูพาขึ้นมาอันแรกนะ
ป๊าดทางดีๆมีหนึ่งทางลาบมีไม่เดินหญิงจะพาไปโผล่ปราจีนบุรีแล้วมั้งนี่ มึงเราเดินกันมาสิบเอ็ดนาทีแล้วยังไม่ถึงไหนเลยนะเว้ย
หรือว่าเราจะแยกกันไปใครถึงก่อนคนนั้นชนะ
กูบอกให้อยู่กับผู้ชายเป็นไงเป็นไงเชื่อกูยัง
แล้วอยู่ผู้ชายมันจะหลงไหม
ไม่หลงหรอกเขาเดินทางให้เรา อุ้ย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  มือ มือกลัวตรงเนี้ยเหมือนภูกระดึงเลยแล้วเป็นภูกระดึงที่ไม่มีไม้ด้วยอีเหี้ยปกติกูจะมีไม้ค้ำ เดี๋ยวกูได้ไม้ละ กูได้ไม้แล้วกูได้ไม้แล้ว
ไม่ได้ไม้เลยอ่ะ
โอ้ยแล้วกูใส่ไอ้นี่ด้วยนะรองเท้าแตะอีพวกอีเพื่อนกูว่า กูว่าอะไรเนี่ย โอ้ยบอกให้เดินตามตามปกติเขาอยู่กับผู้ชายเมื่อกี้เดี๋ยวเขาจะพาเรากลับไม่ฟังกู โอ้ย
เอ้ย
โดนนิ้วหนามแทงอ่ะ
นี่หรอเห็นไหมล่ะทุกคนปวดจริง ทุกคนเจ็บปวดเพราะมึง
เฮ้ย
โอ้มีคนโดนแทงก่อนกูด้วยมีเลือดอยู่ตรงนี้
นั่น
มึงกูบอกให้ไปทางนั้นอีบิวบอกให้ลงทางนี้ไม่ใช่ความผิดกู
โอ้ยกูเจ็บอ่ะ
ทางนี้อีบิวเลือกนะคะทางนี้ ทางนี้อีบิวเลือก กูบอกให้ขึ้นทางโน้นก็ไม่เชื่อกู
ไม่ต้องไปแม่งแล้ววอร์มเวิร์มเนี่ย มึงไม่ได้ออกจากที่นี่หรอก
ลงบ้า
โอ้ย
ทำไมเราไม่เดินมาตรงนั้น
ธรรมชาติกำลังทดสอบอะไรเราอยู่ บอกหนูที แล้วทีเบคอนกูช่วยอะไรกูได้ไหมตอนนี้
ไปทางไหนดี
แล้วทีเบคอน
นั่นแหละลงข้างล่างลงข้างล่างฝั่ง
เออเออห่วย
ป้ายห้ามอะไรน่ะ
ถ้าพวกมึงมาอีก
ห้ามเดิน
เอาเหรอ ที่ว่า
ห้ามอ๋อห้ามเดินขึ้นนู่น
เราเดินขึ้นนี่ น่ากลัวมาก
เราเดินลงนี่
ใครก็จะไปเดินขึ้นกันนั้นมันเป็นหน้าผาตัวน่ะ
เออ
ห้ามตรงนี้นี่อย่าเดินเข้ามานี่ตรงนี้มันไม่ควรเดินเข้ามาเลย โอ้โหนี่เราก็มาถึงตรงนี้แล้วอะที่แบบว่า
ที่ว่าไม่รู้ว่าจะออกทางไหน
<laughs> ไม่เชื่อหญิงกูเชื่อว่ามีกูเชื่อมันมีทางที่ดีกว่านี้ กูจะไม่เชื่อมึงอีกแล้ว บ้า ตอนนี้เราก็เป็นไทยแล้วค่ะเพราะว่า มันเหมือน
รู้สึกว่าเจอทางที่เหมือน
เจอทางออกแล้วเราดีใจมากไม่มีอะไรดีใจกว่าณจุดนี้แล้วอุ้ย ถนนก็ไม่ใช่ที่ที่มึงจอดรถว่ะ
ตรงนี้ไงอีกแล้วมึงไงอีกแล้วไงตลอดเลย
อืม
ตรงนี้ไง
ได้ยินคำว่าไงทีไรกูเตรียมใจไว้เนี่ย
ไม่ตรงนี้ไงที่เราแยกไป
แยกไปไหน
อุ้ยดูสิมองไปอย่างเงี้ยวิว
อ๋อใช่อีน้ำตกนี้นี่นา
มึงพอมองไปอย่างนี้วิวผู้ชายชัดเจนเนาะ
I want to husband
<laughs> เร็วไวไหมเหรอ
<laughs> เอาเหรอ ไปนั่นเดี๋ยวเราไปขึ้นรถแล้วก็เดี๋ยวไปไปทางนู้นดีกว่าจะจะไปในถนนที่มันใกล้กับเส้นทางที่เราเดินเลาะมาเราไปดูเส้นทางที่ทำให้เราโง่กันค่ะไป ไม่ใช่แล้วค่ะ
ขับต่อไปอีกสิบห้ากิโลเมตร
ฮะ สิบห้ากิโลเลยเหรอ
สิบห้าเขาให้สิบห้า ทางซ้าย
ขับช้าที่ซ้าย
ขับช้าชิบหาย
นี่ถึงแล้ว ใช่ไหมอ่ะวังบัวบาน
ใช่ อืมทำไมเราไม่มาทางนี้ตั้งแต่แรกอ่ะ
โอ้
เข้าใจทำไมเราโง่
เมื่อกี้เราเช็คอินที่วังบัวบานนะแต่ว่าที่ที่เราอยู่ที่เราเล่นน้ำตกจริงไม่ใช่วังบัวบานเป็นน้ำตก ดูดิเมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้นะคะก็คือตรงนั้นแหละที่เราเช็คอินนี้เราจะไปตรงที่ที่เรา เล่นน้ำกันอยู่ตรงไหน
ตรงไหน ขวางทางมาล่ำบันเรือโอ้หมาของงูจัก
มันไม่ไล่มึงก็ดีละ
ลงเงือบมาก
ผาเงิบจริงๆค่ะคุณผู้ชมมันอยู่ตรงนี้ก็คือซึ่งเราขับรถมาได้โอ้ตายแล้วเราเล่นน้ำตกกันตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมบิวเราไปถ่ายคุณผู้ชมดูสิ
อุ้ยจริงๆด้วยอ่ะ จริงๆด้วย โอ้ เนี่ยหน้าผา มึง กูกูเสียใจและเงิบมากอ่ะ
ไม่เป็นไรมึงถือว่าเราได้ชมฝ่ายที่คนอื่นไม่ได้ชม
ว่าคนอื่นเขารู้แหละ
ไม่มีใครอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย ฝรั่งฝรั่งไปแล้วบอก
ไม่ เออมองไม่เห็นแล้วว่ะ
ไปนั้นเดี๋ยว ขอเจอไปพักผ่อนก่อนบ๊ายบาย
เหนื่อยจัง